เห็นอะไรลหรอเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรค่ะครับขอบคุณอนุขอดูก่อนนะทัน่ีดูตัวจริงไหมน่ารักมากทำอลไก หัวพี่ใส่ตรงนั้นคงยุ่งแล้วคงยุ่งหมดแล้วอ้าวหันหลังยังหันเลยสบายไหมน้องพี่อ้าวฮันหลังแ่นั้นไม่เห็นเลย ก็ดี <laughs> <laughs> Ờ. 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 không ấy. น้องพี่คะอ่ะยา เออมานนี้แค่อยานีดหน่อยแค่อากมานนี้หน่อยอะงั้นเอาหลายทปอนี้อื่นละไม่ไม่ได้การแล้วไม่หลายวจะดูที่อื่นเามไม่ไม่วยไ่ร้ว่ามีอย่างอื่นไปกันดีกว่านาแแก็ได้ดูไดูานด